สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะวันนี้เรามาทำซาลาเปามันม่วงกะทิกันค่ะ วันนี้จะเป็นสูตรวิธีการทำซาลาเปามันม่วงและไส้มันม่วงกะทิค่ะจะให้รสชาติแบบไทยๆส่วนขั้นตอนวิธีการทำแป้งซาลาเปาก็ไม่ยุ่งยากค่ะวันนี้เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์และวิธีการทำก็ใช้เวลาไม่นานค่ะขั้นตอนการทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะส่วนผสมจะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกจะเป็นส่วนของไส้มันม่วงกะทิและส่วนที่2จะเป็นส่วนของแป้งซาลาเปามันม่วงกะทิค่ะเราไปดูส่วนผสมของวิธีการทำไส้มันม่วงกะทิกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากนำมันม่วงมาปลอกเปลือกออกให้หมดจากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆและนำไปนึ่งให้สุก 15-20 นาทีหรือนึ่งจนสุกนิ่มค่ะหลังจากที่สุกจนนิ่มแล้วนะคะจากนั้นนำมาบดให้ละเอียด นั้นนำมันบดละเอียดจำนวน 300 กรัมมาทำไส้ขนมและแบ่งส่วนหนึ่งไว้สำหรับทำแป้งขนมค่ะ จากนั้นเติมความหวานด้วยน้ำตาลจำนวน 50 กรัม สามารถปรับเปลี่ยนได้ เติมเกลือนิดหน่อยนะคะ แค่ปลายช้อนเล็กๆ เติมกะทิจำนวน 100 มิลลิลิตร จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ เราจะเพิ่มความหอมให้ไส้ขนมด้วยกลิ่นมะลิจำนวน 1-2 หยด ถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่ใช้ก็ได้ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงไปในกระทะสำหรับกวน นำกระทะขึ้นตั้งไฟและเปิดไฟปานกลาง จากนั้นกวนไปเรื่อยๆค่ะ จนได้ส่วนผสมเหนียวข้นตามที่เราต้องการ เมื่อได้ส่วนผสมของไส้ขนมที่มีความข้นตามที่ต้องการแล้ว จากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ นำส่วนผสมของไส้มันม่วงออกมาพักให้คลายร้อน ก็จะได้ไส้มันม่วงกะทิที่มีความข้นประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเรามาทำแป้งซาลาเปามันม่วงกันต่อเลยค่ะ เริ่มจากนำมันม่วงที่นึ่งสุกและบดละเอียดแล้วจำนวน 50 กรัม เติมน้ำร้อนจำนวน 100 มิลลิลิตรผสมรวมลงไป จากนั้นคนส่วนผสมของมันและน้ำร้อนนะคะให้เข้ากันดี จากนั้นเราจะเติมน้ำมะนาวลงไปเล็กน้อยเพื่อปรับสีของมันม่วงให้มีสีที่อ่อนลงค่ะ คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดลงไปกรองในตะแกรงตาถี่ เพื่อให้ส่วนผสมของน้ำมันม่วงนะคะ มีความเนียนละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ เราจะกรองเอาเฉพาะส่วนของน้ำมันม่วง และเนื้อมันม่วงที่ลอดผ่านตะแกรงค่ะ ก็จะได้เนื้อมันม่วงที่มีความละเอียดแบบนี้นะคะ คนให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะ หลังจากที่ได้น้ำมันม่วงที่มีความเนียนละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นเติมน้ำตาลจำนวน 20 กรัม เกลือนิดหน่อยค่ะ แค่ปลายช้อนเล็กๆ ยีสต์แห้งจำนวนครึ่งช้อนชาใส่รวมลงไป จากนั้นคนผสมให้เข้ากันและพักไว้ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ เมื่อยีสต์ทำงานนะคะ ยีสต์จะมีฟองฟูแบบนี้ค่ะ แบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นเราจะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวน 200 กรัม ใส่รวมลงไปนะคะ วันนี้จะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ยี่ห้อปลาหมึกดำค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ยี่ห้ออื่นแทนได้ค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะนวดด้วยมือค่ะ ก่อนที่จะนวดด้วยมือนะคะ เราจะเติมน้ำมันพืชจำนวน 1 ช้อนชา เพื่อให้ส่วนผสมนวดได้ง่ายและไม่ติดมือค่ะ ส่วนผสมจะมีความแห้งแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะเติมกะทิจำนวน 50 กรัม ใส่รวมลงไปค่ะ จากนั้นนวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีจนไม่เหลือฝุ่นแป้ง ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาไม่นานค่ะ เราจะนวดพอให้แป้งเข้ากันดี เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะปั้นแป้งเป็นก้อนกลมค่ะ จากนั้นนำแป้งมาพักไว้ในภาชนะที่ปิดฝาสนิทนะคะ เพื่อไม่ให้หน้าแป้งแห้งค่ะ เราจะพักไว้เป็นเวลา 1-2 ชั่วโมงจนกว่ายีสต์จะทำงานค่ะ ระยะเวลาในการพักแป้งจะขึ้นอยู่กับอากาศด้วยค่ะ ถ้าวันไหนอากาศร้อนนะคะ ระยะเวลาในการพักแป้งก็จะไม่นานค่ะ ถ้าแป้งขึ้นฟูเป็น2เท่าแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะนำแป้งที่ขึ้นฟูแล้วนะคะ นำมานวดไล่ลมเพื่อลดกลิ่นยีสต์ ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาสามารถนวดต่อให้แป้งเนียนละเอียดมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ แต่วันนี้เราจะนวดแค่พอไล่ลมนะคะ ถ้าเรานวดแป้งให้นานและเนียนมากยิ่งขึ้น แป้งซาลาเปาก็จะมีความเนียนละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ในวันนี้เราจะทำเป็นสูตรไม่นวดนาน เราจะนวดแค่พอไล่ลมนะคะ จากนั้นเราจะนำแป้งออกมาตัดเป็น 8 ชิ้นเท่าๆกันค่ะ และนำมาปั้นเป็นก้อนกลมเพื่อที่จะนำมาใส่ไส้ค่ะ ในขั้นตอนของการห่อไส้นะคะ เราจะนำแป้งที่เราปั้นเป็นก้อนกลมไว้นะคะ นำมาแผ่เป็นแผ่นขนาดพอประมาณที่สามารถจะห่อไส้ได้ค่ะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะใช้ไม้คลึงแป้งก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกกันเลยนะคะ จากนั้นตักส่วนผสมของไส้มันม่วงกะทิลงไปในแผ่นแป้งนะคะจำนวน 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นห่อไส้ให้มิดค่ะ เมื่อห่อไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำแป้งที่ห่อไส้แล้วมาพักในกล่องไว้ประมาณ 5 นาทีก่อนที่จะนำมานึ่งค่ะ จากนั้นเราจะนำขนมไปนึ่งโดยการจัดใส่ซึ้งโดยการวางไว้บนใบตอง หรือจะเป็นกระดาษไขก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะนึ่งนะคะ เราจะใช้กรรไกรในการตัดหน้าขนมให้เป็นสี่แฉกค่ะ เพื่อให้เห็นไส้ขนมเล็กน้อย จากนั้นนำขนมไปนึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา 15 นาที โดยการปิดฝาไว้ตลอดระยะเวลาการนึ่ง ขนมจะฟูขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอครบเวลาขนมสุก นำขนมออกมาจัดเสิร์ฟขณะที่ยังร้อนได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะซาลาเปามันม่วงกะทิสูตรไม่ต้องนวดนาน ซาลาเปาที่ได้จะมีแป้งที่นุ่มฟู และมีความหอมกะทิอร่อยแบบไทยๆ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ